โอเคครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันใน R E P O หรือที่เรียกง่ายว่าเกมหุ่นยนต์หลากสีสไตล์หลากสีสันวันนี้ผมมากับเพื่อนๆของผมนะครับเรามาดูกันนะครับว่าตาแรกของพี่เนี่ยจะเป็นยังไง
What the fuck
ไอ้ชื่อเกมนี้มันเล่นไงวะเพื่อน
กูดูจากข้างนอกของของ
วิ่ง อ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียกิม
เราต้องทำอะไรเป็นอย่างแรกครับเนี่ย
ฟาร์มเลยฟาร์มอ่ะฟาร์มเงินอ่ะ
จริงไหมครับคุณอ๊อฟ
ตามซอกตามตามซอกตามซอกตามซอยอ่ะ
แล้วถ้าเราไปเจอสิ่งแปลกปลอมเราทำไงครับเนี่ย
ปุ๋ยกิมอย่าพาคุณรั่วนะว่ะ
ประสบการณ์การเป็นโจรเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮียตัวอะไรอะตัวอะไรอะ จะหมายจะมาสิแม่มึง ว้ามาสิแม่มึงตัวอะไรวะตัวดำๆ ไม่เห็นมีอะไรเก็บได้เฮ้ย
เฮ้ยไก่งวงไปดีกว่า เอาของขายเลยขายเลย เอาของขายเลยน้องเจอไก่งวงเล่นยากอะ
อะไรอ่ะ
ใจง่วงเหรอมึงใจง่วงเลยเหรอ
เออ
ตัวแม่ง
ไอ้เหี้ยเล่นยากไอ้ตอนนี้ระเบิดได้เลย
ตัวมันยังใหญ่ กูกูกลัวกูกลัวแล้วเพื่อน
เอาขายดีกว่าหนีดีกว่าหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเล่นยาก
ไอ้เหี้ยใครประตูประตูพังไว้ไอ้เหี้ย ใครแม่งทำประตูพังวะ ขำอะไรในโบ๊ทไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันขำไม่หยุดเลย ไอ้เหี้ยที่พากูรั่วไอ้เหี้ย หน้าหน้ากูเฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่ แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยกูช่วยกู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยเราโดนได้ไงเนี่ย
ตายแล้วชีวิต ไอ้กิมซื้อของเหี้ย
พี่รู้ป่ะอันนี้มันทำอะไรได้นะเว้ย
มันทำอะไรได้อ่ะ อ๋ออ๋อ
พี่วันนี้พี่วันนี้
อ๋อเอ้ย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  น่าจะรู้อยู่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าครับอย่าโอ้ ออฟใจเย็นเพื่อน
โอ้ยใครเล่นปืนวะ
ออฟแม่งเหลือน่ะ ไอออฟอย่าโอ้
ทำอะไรกันอ่ะ
ไอ้หมีเปิด
ทำอะไรอ่ะ โอ้ยตายเลยเหรอเฮ้ย
เออเลเวลสอง คุณออฟเก็บดิ
รอรอแบบมันใกล้ รอก่อนรอ
คุณออฟครับนี่คือบ้านของคุณเอ
มาคนดีเลยเหรอ
หญิงสาวไม้
มาคนดีสาวไม่
มึงเศร้าอะไรวะเพื่อน เขียนไปด
ไม่ได้เศร้าไม่เศร้าเพื่อน
ีเขียนไป
มึงอะไรเอา ไอ้เหี้ยเข็นมึงไอ้เข็นกูอยากไปด่านยี่สิบอะ
เอ้ยเจอลิงเจอลิง
คนแรกครับเพื่อน
ผมเจอลิงครับ
สวัสดีครับ
อู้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 
ใครเป็นลิงอ่ะ ใครเป็นลิงวะ
เฮ้ยมึงมึงจะจับจับเป็ดให้หน่อยยกเป็ดให้หน่อยดิโบสยกเป็ดให้หน่อย
เออ เออ
ยกเป็ดให้หน่อย
ถืออยู่กูถืออยู่มึงเห็นไหมเนี่ยกูถืออยู่
เป็ดตรงเนี้ย เออยกให้หน่อยยกให้หน่อยยกให้หน่อย
แตก
ยกให้หน่อย
แตก
เราจับเป็ดดูดิจับเป็ดดิ
เอ้ยยกออกยกมันออกดิ
แตก ว้าว แล้วชัปเปอร์ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเลยมึงก็ออกไปเลยมึงออกไปไกลๆกูเลยไอ้เป็ดโง่ โอ้เพื่อน
ตายดีกว่าว่า
A few moments later.
กูรอดแล้วเว้ยกูรอดแล้วเว้ย
ทำไมมีพวกกูมึงตายไปแล้วไอ้โบ๊ทกลับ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 กดแท็บดูกลับผ่านกลับผ่าน ยังเลยครับพี่ชายนายเจล
คืนนี้คือให้เดินไปเดินตามไปเหรอ
อืมไม่ใช่พอเราทำภารกิจขายของของได้แล้ว
แล้วทำไมกูมีชีวิตเดียว ทุกคนครับ
ไปเลยไอ้โบ๊ทเอาตัวรอดเองนะ เฮ้ยโบ๊ทตายห่าแล้วมั้ง ตายห่าแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายเหรอ
กูมาแล้ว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 กูกลัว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 เหี้ยกูกลัว
ใจหมด
แม่งแม่งยืนอยู่ยืนมันยืนคอมหน้าเก้าอี้กูเลย ไอ้กด
กูคือ
ยังไม่
เอ้ย
จักรพรรดิเงาโซกินอู
หยุดเลยดิ
ไอ้กดคิวนี่มันทำอะไรได้วะเพื่อน
เรากดดิ
อ่าเออกดกดดิพี่พี่กดดิ
เดี๋ยวนี้อะไรอีกทีอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ปล่อยกู เอา โอม ไอ้เอาไปเฮียปล่อยกู ปล่อยกูครับ
เหี้ยกูไม่ได้กูไม่ได้ถือ
ไม่ถือเฮียอะไรอะสายยังยาวเลย
หนูก็ไม่ได้ถือ
ไอ้ออฟปล่อยกูเร็วเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้ออฟปล่อยกู เออมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
พี่หนูตีไอ้หอมใหญ่ไปโดนไปนิดนึงนะพี่จะกลัวอะไรก็แค่เนี้ยก็แค่เนี้ยพี่ก็แค่จู๊กเว้ยมันก็แค่นั้นเว้ย มันก็แค่นั้นเว้ยพี่จะกลัวอะไรวะ
ลุงลุงใจเย็นลุงลุงใจเย็นลุง
โอ้โหแตกหมดแล้ว
ลุงลุง อย่าทำค่อย เออ
อี ไม่ช่วยตี
ลุงนี่ไงแก้แค้นกินไม่รู้ไม่กินรู้ไม่กิน
เออเออเออ
ดูอะไร
รู้ไม่กินรู้ไม่กิน
ลุมเลยลุมเลย
พี่มีดาบโอ้ยไอ้ดาบไอ้เหี้ยเลยวะ
หนูมี มีปืนมีปืน
อ๋อกูตีหัวตัวเอง
เฮ้ย
Welcome new student ยินดีต้อนรับ
แม่เหรอ
ครับน้องตัดผมใหม่ด้วยดูดิ
เด็กใหม่
กลายเป็นป๊อปสยาม ทุกคนต้องหลงอะไรนะความหลง
ดีต้อนรับเด็กใหม่
หล่อ at the time handsome at the time คือทุกคนต้องเข้ามาด้วยการหลงใหลในความหล่อของผมนะครับ
ตามตู้ตามซอกไอ้บัวเปิดดูด้วยเฮ้ยเนี่ย
One eternity later.
ว้าย
หล่อ at the time handsome
เอาไม่ตก
พี่หมดยังอ่ะ ของหมดยังอ่ะ
เอาเฮ้ยหายเอาของหายหมดเลย
เอ้า ฮะ
ฮะ ทีนี้ของหายหมดเลย
เอาของหายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ผมเป็นคนหล่อลวงหล่อ
เอ้ย
เอ้ยนี่
เท่
แบบใหม่แบบใหม่
ดันไม่ดันไม่ดันไม่
เฮ้ยดันใหม่ มันมีอะไรมั่งอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยไส้กรอกยักษ์ว่ะไส้กรอกยักษ์
ฮะ
เฮ้ยเรื่องของกูเองอ่ะ
เอาไอ้เสียบตัวพี่ออฟอะ
อ๋อหันหลังดิหันหลังโอ้ฟินน้องทำอะไรอ่ะ
ที่อะไร
อะไรอ่ะ เอาทำอะไรอ่ะ
พี่กิน
ชอบ
หลุดข่าวหุ่นยนต์อนาจารการโซเชียล
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยไอ้เนี่ยกูตาลายกูตาลายเพื่อน
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
กูตาลายเฮ้ยกูตาลาย
เฮ้ยเฮ้ยขอขอหน่อยเฮ้ยของดีจัดโอ้โอ้โอ้หูหู
โอ๊ย ต้องช่วยถือเปล่าต้องช่วยถือ
กูตาลาย
เอาเลยดิ เอาเอาเอาดิเอาดิคิวคิวของดีจัด
ไม่ไม่เออ
โอ้ เฮ้ยโทรมาโทรมาไอ้กิม
เอาใส่สิเอาใส่เอาใส่เอาใส่เอ้ยเอาใส่
ไอ้กิมพังหมดแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่กิม ฆ่าตัวตาย
เล่นเป็นแม่น้องเล่นเป็นไหม
มึงบอกว่ามึงบอกว่ากูเล่นเป็นไหมอ่ะมึงอะโดนยิงทำไมวะ
อะไร
ไอ้ไก่อ่อน ไอ้หมาแก่มึงอะโดนคนแรกเลย โอ๊ยไอ้ไอ้โง่ออฟอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องอีกแล้วเดี๋ยวไอ้ควายเอ้ย มึงนี่ทำอะไรวะ ว้ายแม่จ๋าช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยลูกด้วยแม่จ๋า แต่มื้อนี้เขาอยู่ไกลสายลับเด้อค่ะพี่น้องไกลสายลับเด้อ
ครับ ไอ้ที่นี่ข้อมูลที่ไหนครับเหมือนไม่เคยได้ยินเลยครับน้องอันตรายถึงชีวิตเลยเหรอวะ แล้วคนไอ้เหี้ยไปแดกกล้วยสิบล้านลูกภายในวันเดียวไว้ไอ้เหี้ย
โอ้
คนอะไรกัน
ย หากินขวามึงเอ้ย
ใครสตาร์ทเครื่องไว้ไอ้เหี้ย
หากินขวามึงเอ้ย
ไม่อยากจะ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาอยู่นี่ครับเอาอยู่นี่เอาอยู่นี่เอาอยู่นี่ฮัลโหลฮัลโหลไก่ฮัลโหลไก่
ไอ้โบยา ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ไอ้โบยาโบยาโบ
กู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  พบลิงกูลังกูตังพบลิงกูลังตังอู้อู้อู้
ไอ้เหี้ยโบยาโบ
อู้ อู้อู้ ลิงกูลังตังลุงมาเอาเร็วมาเอาลิงเร็ว
เอ้ย ไอ้เหี้ยยา
ไก่เต้นโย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  เฮ้ยโยโยโยไปโยไปไปไปเฮ้ยจับกูทำไมแล้วเฮ้ยเอาเอา จับกูทำไมเอา อย่ากูไม่อยากเห็นไก่เต้นข้างๆกูอ่ะออกไป
เชฟซีแล้วโอ้โหมันเอาหัวมือทิ้งถังขยะ
โอ้ กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นทำให้กูเป็นแบบนี้กูแค้นกูแค้น ไอ้ซอยเนี้ย
มึงยกเลยมึงยกใส่รถเลย
ซอยเนี้ยยกมาขึ้นอ้าวไอ้ซอยเนี้ยซอยเนี้ยซอยเนี้ยยา อ้าว โหลแก้วกู โหลแก้วกู โหลแก้วกูเพื่อนโหลแก้วกูแตกแล้ว
พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อุ้ย ปีศาจอะไรอยากเข้ามาใกล้กูเฮ้ยมาดูปีศาจ
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ
อะไรอะไรเนี่ยเฮ้ยอ้าวอ้าว เฮ้ยใส่เลยใส่เลยกูเรียกมึงช่วยน้องก่อนดิมึงมองกู
เฮ้ย ไอ้เหี้ยน้องติดเอดน้องติดเอด
มองกู มองกู
กูมองอยู่น้องติดเอด
โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม R E P O ถ้าน้องชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย มั่ว